สวัสดีครับผม Captain Joe Bikers On Tour จากช่อง YouTube นะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเตาแอลกอฮอล์นะ เป็นเตาขนาดเล็กนะ เป็นเตาขนาดเล็ก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรฮะ แอลกอฮอล์แข็งครับ ที่เป็นก้อนนะฮะ ที่เป็นก้อน100 กว่าบาทนะครับ นี่ <coughs> แอลกอฮอล์แข็งสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ จุดติดนาน ไร้กลิ่นไร้ควันไร้เขม่านะครับ ก็วิธีใช้ก็ เตาอุ่นอาหารนะครับก่อไฟ ก็ปิ้งย่างนะ ก็ มีทั้งหมดก็ประมาณ 50 ก้อนนะครับ100 กว่าบาท100 กว่าบาทนิดๆนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่า วิธีการใช้เป็นไงนะ เดี๋ยว เราก็มารีวิวกันเลยนะครับ ในการแกะ แอลกอฮอล์แข็งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจับเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยว ว่าแอลกอฮอล์เนี่ย มันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะ แล้วก็ ในน้ำประมาณ นี้นะ เกือบจะเต็มนะครับ อันนี้มันจุได้ประมาณ เกือบลิตรนะ ว่าแอลกอฮอล์ ในหนึ่งก้อนจะใช้เวลาต้มนานเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ ว่าควรซื้อหรือไม่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจุดไฟก่อนนะครับ จุดไฟแล้วก็ปักเข้าให้ แล้วก็กดนี่ติดง่ายมากเลยครับผม ไฟแรงมากครับ ไปแล้วฮะ โฟกัสกล้องเรียบร้อยฮะ ก็ตอนนี้ก็45 วิฮะ ไฟแรงมากๆเลยฮะ1 นาทีครับผม เดี๋ยวผมจะถ่าย ใกล้ๆให้ดูนะ ก็แอลกอฮอล์ก็ละลายครับจากที่เป็นก้อนนะก็ละลายจะเป็นน้ำนะครับแล้วก็ ให้ เชื้อเพลิงหรือว่าเปลวไฟขึ้นมานะ ตอนนี้เป็นเวลากี่นาทีละ2 นาทีครับ เตานี่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะ เมื่อวานแล้วก็ แอลกอฮอล์ได้มาหลายวันแล้วส่งมาเร็วมาก เตานี่ส่งมาจากประเทศจีนนะ ตอนนี้เป็นเวลา2 นาที 50 วิฮะ เดี๋ยวต้องดูว่า ตอนที่มัน น้ำมันเดือดจะใช้เวลากี่นาทีนะ ก็ไฟก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จากที่เป็นก้อนก็ตอนนี้เป็นฟองครับ ผมเพิ่งเคยใช้นะฮะ แอลกอฮอล์แข็ง เพิ่งเคยใช้ฮะ ต้มน้ำไป4 นาที 30 วิฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ไฟก็ มอดลงเรื่อยๆนะฮะ แต่น้ำเดี๋ยวผมเปิดดูน้ำแป๊บนึงนะ โอ้โหครับผม ตอนนี้ไฟดับไปแล้วฮะ ไฟดับ ตอนนี้เวลา5 นาที 27 วิ ครับผม แต่น้ำก็ยังไม่เดือดนะฮะ น้ำก็มีไอขึ้นนะฮะ มีไอขึ้นแต่ไม่เดือดนะฮะ ร้อนฮะ ร้อนแต่ ไม่เดือดครับไม่เดือดปุดๆนะฮะ หนึ่งก้อนนี้ใช้เวลา ตอนจุดถึงดับนะฮะ5 นาที 27 วินาทีนะครับ อ๋อ ถ้าจะให้เดือดก็ต้องเดี๋ยวผม ต้องอีกก้อนหนึ่งนะฮะ แต่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ใกล้จะถึงจุดเดือดแล้วเดี๋ยวผมดู กี่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมวัดให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ๋อ แล้วก็แอลกอฮอล์แข็งเนี่ย ถ้ามันละลายปุ๊บมันจะเป็นคล้ายๆเป็นไข่นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมใส่ก้อนหนึ่ง80 องศาครับผม อ๋อ ไม่ถึง100นะครับ 1ก้อน ต้มน้ำได้80 องศาครับ ใช้เวลา5 นาที 27 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมลองจุดอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวลองเซต เป็น0นะครับ ว่ามันเท่ากันไหม โอเคไปโก้ แล้วก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 นาที 45 นาทีนะฮะ น้ำก็ เริ่มเดือดครับผม ตอนนี้เป็นก้อนที่2นะฮะ น้ำเริ่มเดือดแล้วฮะ2 นาทีครับผม น้ำเดือดแล้วฮะ ประมาณเท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวปิดไว้แป๊บนึงนะฮะ อุ้ย ก็แก๊ส ก็แอลกอฮอล์แข็งที่เป็นก้อนนะฮะ ก็ละลายหมดแล้วฮะ ไฟแรงครับ ไฟแรงช่วงต้นนะฮะ นี่ครับน้ำเดือดแล้วฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ครับเดือดครับ2 นาที 30 วิฮะเดือดแล้วฮะปุดๆเลยครับ ประมาณนี้ฮะ พอมันเดือดปุ๊บเราก็ ลองยกลงนะครับเดี๋ยว ยกลงครับนี่ฮะแอลกอฮอล์ที่ยังไม่หมดนะครับ มันก็จะเป็นไอมาประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองวัดดู เดี๋ยว stop ไปก่อน ลองวัดดูนะ ร้อนครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย ขอโทษครับ นี่ฮะ เดือดปุดๆแล้ว90ครับ100ครับ ไม่ถึง100นะ เดี๋ยว ผม เดี๋ยวให้มันถึง100นะฮะ นี่จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวผม โฟกัสแป๊บนึง เนี่ย100ครับ เดือดปุดๆเลยครับ ก็ไฟก็เริ่มมอดลงเรื่อยๆนะฮะ โอเคผมรีวิวให้ดูนะครับ ก็ น้ำ1กานะครับ ใช้ระยะเวลา1ก้อนแรกก็5นาทีฮะ5นาทีนิดๆนะก้อนที่2ก็2นาทีกว่า นะครับผม ก็ทำให้เดือดจนได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันเอาเองนะครับว่า เตาแอลกอฮอล์แข็งอย่างเงี้ยมันน่าใช้ไหมนะครับผมรีวิวให้รับชมนะครับท่านผู้ชมครับ เตาแอลกอฮอล์ประมาณนี้ก็เตาแอลกอฮอล์ ประมาณนี้ก็ราคา200กว่าบาทนะครับ ผมจะแปะลิงก์ให้ดูนะใต้คอมเมนต์นะ ก็ต้มน้ำ1กา ต้มน้ำ1กาก็ ใช้เวลาประมาณตีไป8นาทีนะฮะ สำหรับ2ก้อน ถ้าสมมติ จะออกทริปนะฮะตั้งแคมป์ ก็เราก็กะว่าเราจะต้มน้ำวันหนึ่งเราต้มน้ำกี่กาก็ จัดไปนะครับ เราจะต้องใช้กี่ก้อนนะ ไข่ดาวไข่เจียวก็หรือว่าต้มแกงจืด ทำกับแกล้มก็ต้องใช้กี่ก้อนนะครับ ใน1ถุงอะ1ถุง มันมี50ก้อนนะครับตอนนี้ผมก็หมดไปละ2ก้อน ต้มน้ำ1กา นะครับผม เดี๋ยวเตาก็ พับเก็บได้นะครับตรงนี้เป็นถุงนะ ตรงนี้เป็นถุงเล็กๆฮะเท่าฝ่ามือครับ ก็ประกอบมาแล้วก็เล็กๆน่ารักดีฮะ สำหรับฉุกเฉิน นะครับผม อยากกินกาแฟฉุกเฉินแต่ว่า เตาแก๊ส กระปุกหรือว่าเตาแก๊ส ต้มน้ำมันจะสะดวกกว่านะผมว่านะแต่ว่านี่ก็ใช้ได้นะ คลาสสิกดีนะ นี่ ถ่ายรูปก็สวยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวเตา แอลกอฮอล์ ครับแล้วก็ แอลกอฮอล์แข็งนะครับ แล้วก็กาด้วยก็ได้ กาต้มน้ำครับกาต้มน้ำ200 กว่าบาทครับน่ารักดี สำหรับ2คนนะครับ ต้มกาแฟ ได้ประมาณต้มชากาแฟได้นะ2คน โอเคครับผม คลิปนี้ก็รีวิว เตา แล้วก็แอลกอฮอล์แข็งแล้วก็กาแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม